ครับสวัสดีครับก็ในส่วนของวันนี้นะครับผมจะมาสาธิต ในส่วนของการถอดประกอบเครื่องปรับอากาศ FTKZ นะครับเป็นตัวเครื่องปรับอากาศตัวใหม่ของ Daikin นะครับหน้าตาของตัวเครื่องปรับอากาศจะเป็นหน้าตาลักษณะนี้นะครับผมจะสาธิตในวันนี้ก็คือในส่วนของการถอดประกอบตัวคอยเย็นแล้วก็ตัวคอยร้อนนะครับเริ่มแรกเลยผมจะมาสาธิตในส่วนของการถอดประกอบตัวคอยเย็นนะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการถอดประกอบนะครับมีในส่วนของไขควงนะครับ2ตัวนะครับเป็นหัวแฉก1ตัวแล้วก็หัวแบน1ตัวนะครับโดยใช้ในการถอดประกอบครั้งนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกของการถอดประกอบครั้งนี้นะครับสังเกตด้านขวามือแล้วก็ด้านซ้ายมือของตัวหน้ากากด้านหน้านะครับ จะมีในส่วนของตำแหน่งเขี้ยวล็อกอยู่นะครับให้ทำการดึงทั้งสองฝั่งขึ้นพร้อมๆกันลักษณะนี้นะครับ ต่อมาจะมีในส่วนของตัวค้ำตัวหน้ากากด้านหน้าอยู่นะครับสามารถที่จะดึงมาค้ำเพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติงานได้นะครับ ถัดมานะครับเราจะทำการถอดในส่วนของสกรูนะครับของตัวครอบด้านหน้าของตัว FCU ออกหรือตัวชุดคอยเย็นนะครับ โดยจะมีตำแหน่งของสกรูอยู่ด้านล่างด้านขวามือ1ตัวแล้วก็ด้านซ้ายมือ1ตัวนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตำแหน่ง ตรงกลางอีก1ตัวแล้วก็ อีก1ตัวที่จำเป็นจะต้องถอดก็คือสกรูของฝาครอบ ชุดสาย control นะครับ เริ่มแรกนะครับเราจะทำการถอดในส่วนของตัวบานสวิงนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวบานสวิงตัวนี้นะครับจะไปปิดนะครับในส่วนของตำแหน่งของตัวสกรูอยู่นะครับวิธีการถอดตัวบานสวิงตัวนี้นะครับให้ทำการเลื่อน ตัวบานสวิงไปทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ทำการถอดในส่วนของตัวเขี้ยวที่ใช้ล็อกตัวของบานสวิงกับตัวมอเตอร์ออกนะครับแล้วก็ทำการสไลด์มาทางด้านขวามือลักษณะนี้ นะครับ ตำแหน่งของเขี้ยวล็อกตรงนี้ถัดมาเราจะสังเกตเห็นในส่วนของฝาปิดตัวสกรูอยู่นะครับทางด้านขวามือแล้วก็ทางด้านซ้ายมือเลยนะครับใช้ไขควงหัวแบนนะครับทำการ เปิดตัวฝาครอบตัวนี้ด้วยวิธีการงัดขึ้นนะครับแล้วก็ดึงฝาครอบออกนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับใช้ควงปากแบนนะครับ ดันฝาครอบขึ้นแล้วก็ดึงออกมาด้านหน้าลักษณะนี้ ในการถอดตัวสกรูนะครับ เริ่มถอดจากทางด้านขวามือก่อนแล้วกันนะครับ จะได้สกรูลักษณะนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับ ตัวสกรู แล้วก็ตำแหน่งตรงกลางนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของสกรูฝาครอบ ชุดสายสื่อสารระหว่างตัวภายในและก็ตัวภายนอกนะครับ ฝาครอบตัวนี้จำเป็นจะต้องถอดนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าไม่ถอดฝาครอบตัวนี้จะไม่สามารถถอดเอาตัวหน้ากากด้านหน้าออกมาได้ นะครับ ลักษณะหน้าตาของสกรูจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวฝาครอบนะครับ ก็สามารถที่จะดึงออกมาตรงๆแบบนี้ได้เลย นะครับ ถัดมาเมื่อทำการถอดสกรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการปิดในส่วนของตัวค้ำหน้ากากลงนะครับ แล้วก็ปิดตัวหน้ากากก่อนนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายระหว่างทำการดึงหน้ากากออก ป้องกันในส่วนของตัวล็อกหรือเขี้ยวบานพับต่างๆ เกิดการหักนะครับ ระหว่างที่ทำการถอดฝาครอบด้านหน้านะครับ หลังจากนั้นสังเกตด้านบนนะครับของตัว หน้ากากนะครับ ชุดภายในนะครับ จะมีในส่วนของเขี้ยวล็อกอยู่นะครับ3ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่1ทำการดึงขึ้นลักษณะนี้ นะครับ แล้วก็ดึงตำแหน่งที่2ขึ้นนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่3นะครับ หลังจากนั้นเราจะสามารถดึงตัวหน้ากากออกมาได้นะครับวิธีการดึงให้ดึงมาด้านหน้านะครับ แล้วก็สไลด์ลงด้านล่างแบบนี้ นะครับ ก็จะสามารถถอดในส่วนของตัวหน้ากากด้านหน้าออกมาได้แล้ว นะครับ ต่อมานะครับ เรามาทำการถอดในส่วนของตัวฝาครอบตัวเซ็นเซอร์ C4 ออก หรือเซ็นเซอร์น้ำแข็งตัวนี้นะครับ โดยจะใช้ในส่วนของไขควงหัวแฉกนะครับทำการถอดสกรูตัวนี้ออก นะครับ หน้าตาของสกรูนะครับ โอเคถัดมาตัวฝาครอบตัวนี้ก็สามารถที่จะดึงออกมาแบบตรงๆแบบนี้ได้เลย นะครับ ถัดมานะครับ ผมจะทำการถอดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ออกนะครับ โดยวิธีการถอดจะใช้ในส่วนของไขควงหัวแบน นะครับ ดันในส่วนของ ตัวกิ๊บล็อกตัวเซ็นเซอร์ออกนะครับ แนะนำนะครับ ไม่ควรดึงในส่วนของตัวสายไฟออก เพื่อป้องกันในส่วนของตัวสายขาด ได้นะครับวิธีการถอดจะถอดลักษณะนี้ นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกิ๊บล็อกนะครับ ถัดมานะครับทำการถอดในส่วนของสกรูยึด ตัวสายกาวนะครับ หรือสายเชื่อมต่อตัวของแผงคอยเย็นกับตัวของชุดแผงบอร์ด PCB นะครับ หน้าตาของสกรูนะครับ ถัดมานะครับ ผมจะทำการถอดในส่วนของตัวฝาครอบ นะครับ ของแผงบอร์ด PCB นะครับ ที่มีตำแหน่งของสกรูตัวนี้นะครับทำการถอดสกรูตัวนี้ออกก่อน นะครับ โอเค หน้าตาของสกรูจะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อทำการถอดสกรูเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวฝาครอบนะครับ วิธีการเปิดตัวฝาครอบตัวนี้ออกนะครับ ให้ทำการดันฝาครอบไปทางด้านข้างขวามือ แล้วก็สไลด์ออกมาด้านหน้าลักษณะนี้ นะครับ ถัดมาผมจะทำการถอดในส่วนของตัวสายไฟ นะครับ ก็คือเป็นสายไฟที่ใช้สำหรับเชื่อมต่อระหว่างชุดภายในกับชุดภายนอก นะครับทำการคลายสกรูตัวนี้ออก นะครับ ทั้ง4ตัวเลยนะครับ หลังจากนั้นจะมีในส่วนของตัวสกรูที่ใช้สำหรับล็อกตัวสายไฟอยู่ นะครับ ก็ทำการคลายสกรูตัวนี้ออกก่อน นะครับ จะได้ตัวล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวสายไฟก็จะสามารถที่จะถอดออกมาได้ นะครับ ถัดมานะครับ ทางด้าน ขวามือนะครับ เราจะสังเกตเห็นในส่วนของตัวแผงบอร์ด PCB ภาค power แล้วก็ภาค control อยู่ นะครับโดยผมจะทำการถอดในครั้งนี้ก็คือจะถอดในส่วนของสายไฟของตัวมอเตอร์บานสวิงนะครับแล้วก็ในส่วนของสายไฟของมอเตอร์พัดลมคอยล์เย็นนะครับ ก็จะมีสังเกตเป็นซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับ ทำการถอดซ็อกเก็ตตัวนี้ออก ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของซ็อกเก็ตตัวมอเตอร์พัดลมคอยล์เย็นนะครับตัวนี้ ทำการถอดออก หลังจากนั้นนะครับผมจะทำการถอดในส่วนของตัวชุดบล็อก ตัว control ตัวนี้นะครับ ก็โดยการถอดก็คือสังเกตนะครับจะมีสกรูนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือของตัวกล่องสีดำนะครับทำการคลายสกรูตัวนี้ออก นะครับ ลักษณะของตัวสกรูนะครับ เมื่อทำการคลายสกรูตัวนี้ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการถอดตัวฝา ตัวกล่อง control ตัวนี้นะครับวิธีการถอดให้ทำการดึงมาด้านหน้าดึงกล่องตัวนี้มาด้านหน้า นะครับ ลักษณะนี้นะครับก็จะสามารถถอดในส่วนของบล็อกชุดแผงบอร์ด PCB ได้แล้วนะครับ ถัดมาผมจะสาธิตในส่วนของการถอดตัวถาดน้ำทิ้ง นะครับวิธีการถอดน้ำทิ้งนะครับก็ยังใช้เป็นในส่วนของไขควงหัวแฉกนะครับสังเกตตัวด้านขวามือนะครับจะมีในส่วนของสกรูยึดถาดน้ำทิ้งอยู่นะครับทำการคลายสกรูตัวนี้ออกก่อน ลักษณะของสกรูจะเป็นแบบนี้นะครับ และ มาสังเกตทางด้านซ้ายมือนะครับจะมีในส่วนของตัวสกรูนะครับยึดในส่วนของถาดน้ำทิ้งก็คือยึดระหว่างตัวถาดน้ำทิ้งกับตัวของท่อน้ำทิ้งนะครับ ก็ทำการคลายสกรูตัวนี้ออก นะครับ ลักษณะของน็อตยึดถาดน้ำทิ้งกับตัวท่อน้ำทิ้งนะครับ หลังจากนั้นทำการถอดในส่วนของท่อน้ำทิ้งออกก่อน นะครับ ลักษณะนี้นะครับตัวของท่อน้ำทิ้งนะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะออกท่อน้ำทิ้งทางด้านซ้ายสกรูอยู่ทางด้านซ้ายมือแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกออกทางด้านขวามือ นะครับ ตัวของท่อน้ำทิ้งจะอยู่ตำแหน่งของทางด้านขวามือลักษณะนี้นะครับเมื่อถอดสกรูทั้งสองตัวออกได้เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการถอดน้ำทิ้งนะครับเราจะทำการ หมุนตัวถาดน้ำทิ้งลงด้านล่างลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ถอดออกมานะครับ ถัดมาผมจะสาธิตในส่วนของการถอด นะครับตัว ใบพัดลมนะครับของตัวพัดลมคอยล์เย็นนะครับวิธีการถอดนะครับ สังเกตด้านล่างนะครับจะมีในส่วนของสกรูยึดตัวแกนมอเตอร์พัดลม อันนี้จะเป็นในส่วนของสกรูยึดตัว ใบพัดลมกับ ตัว มอเตอร์พัดลมนะครับ ตำแหน่ง ของตัวแผงคอยกับตัวมอเตอร์จะมีในส่วนของการ ยึดล็อกตัว ประคองมอเตอร์พัดลมอยู่นะครับ ทำการคลายสกรูตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสกรูอีกตัวนะครับอยู่ด้านบน นะครับ เมื่อถอดสกรูทั้ง3ตัวออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะสามารถยกในส่วนของแผงคอยตัวนี้ขึ้นได้ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวประคองตัวใบพัดลมอยู่นะครับ เป็นบูชประคองแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นทำการยกตัวแผงคอยขึ้นนะครับแล้วก็ทำการสไลด์นะครับออกมาด้านข้าง นี้ก็จะสามารถถอดในส่วนของ พัดลมได้แล้วนะครับถัดมาผมจะสาธิตในส่วนของการถอดตัวมอเตอร์พัดลมนะครับ โดยใช้ในส่วนของไขควงหัวแฉก นะครับ คลายสกรูตัวนี้ออกนะครับเป็นสกรูยึดตัวฝาครอบมอเตอร์พัดลมอยู่นะครับ เมื่อทำการคลายสกรูตัวนี้ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการถอดตัวฝาครอบมอเตอร์พัดลมนะครับให้ใช้นิ้วนะครับดึงในส่วนของฝาครอบตัวนี้ขึ้นด้านบน นะครับ แล้วก็สไลด์ออกมาด้านหน้า นะครับลักษณะนี้ ถัดมานะครับจะสังเกตเห็นในส่วนของตัวสายไฟนะครับจะมีในส่วนของตัว ล็อกสายไฟอยู่นะครับทำการปลดตัวล็อกสายไฟออกก่อนนะครับโดยดันจากด้านล่างขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะสามารถถอดในส่วนของมอเตอร์โดยการสไลด์ออกมาด้านหน้าแบบนี้ นะครับ ก็จะเจอในส่วนของตัวมอเตอร์พัดลม นะเพียงแค่นี้ก็จะสามารถถอดในส่วนของอุปกรณ์นะครับแผงบอร์ด PCB ตัวของ ใบพัดลมแล้วก็ตัวมอเตอร์พัดลมได้แล้วนะครับถัดมาผมจะมาสาธิตในส่วนของการถอด ในชุดตัวคอยล์ร้อนบ้างนะครับเราไปดูกัน ต่อมาเรามาดูวิธีการถอดในส่วนของตัวคอยล์ร้อนนะครับโดยผมจะใช้ในส่วนของไขควงหัวแฉกนะครับทำการคลายสกรู ฝาครอบด้านบนออกก่อนนะครับโดยตำแหน่งของสกรูจะมีทางด้านขวามือตำแหน่งตรงกลางแล้วก็ทางด้านซ้ายมืออีก2ตัวนะครับ เริ่มถอดทางด้านขวามือกันก่อนเลยนะครับ หน้าตาของสกรูจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลาง และทางด้านซ้ายมืออีก2ตัว เมื่อทำการถอดสกรูทั้ง4ตัวแล้วนะครับ เราจะสามารถถอดในส่วนของฝาครอบตัวคอยล์ร้อนด้านบนได้แล้วนะครับโดยวิธีการถอดก็คือทำการยกขึ้นตรงๆแบบนี้ นะครับ ต่อมาผมจะสาธิตในส่วนของการถอด ตัวกาดแฟนด้านหน้านะครับตัวกาดแฟนด้านหน้าจะมีในส่วนของสกรู ยึดอยู่นะครับอยู่ตำแหน่งตรงกลางนะครับของตัว คอยล์ร้อนนะครับเป็นสกรูนะครับทำการคลายสกรูตัวนี้ออก นะครับหน้าตาของสกรูจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับวิธีการถอดตัวกาดแฟนนะครับเมื่อทำการถอดสกรูตัวนี้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทำการหมุนกาดแฟนขึ้นด้านบนตามทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับแบบนี้แล้วก็ดึงเอาฝาครอบกาดแฟนออกมาด้านหน้า นะครับเพียงแค่นี้ก็สามารถถอดกาดแฟนได้แล้วนะถัดมาผมจะสาธิตในส่วนของการถอด ฝาครอบด้านหน้านะครับตัวนี้ออกนะครับ วิธีการถอดนะครับจะมีในส่วนของสกรูอยู่ด้านข้าง นะครับ2ตัวแล้วก็ตำแหน่งตรงกลางอีก1ตัว นะครับ เริ่มถอดทางด้านขวามือกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของตรงกลางนะครับ ยึดระหว่างตัวของมอเตอร์กับตัวของ ตัวครอบด้านหน้านะครับ และจะมีในส่วนของสกรูอยู่ด้านล่างอีก1ตัว นะครับ เมื่อถอดสกรูทั้ง4ตัวออกแล้วนะครับเราจะสามารถถอดฝาครอบด้านหน้าออกโดยวิธีการถอด นะครับให้ทำการยกฝาด้านหน้าขึ้นนะครับแล้วดึงมาด้านหน้าครับเข้าหาตัวเรา ครับเราจะสามารถถอดในส่วนของฝาครอบด้านหน้าออกได้แล้ว ถัดมาผมจะมาสาธิตในส่วนของการถอด ตัวมอเตอร์พัดลมคอยล์ร้อนออก นะครับโดยวิธีการถอด สังเกตนะครับด้านล่างของตัวโครงยึดตัวมอเตอร์นะครับจะมีในส่วนของสกรูอยู่นะครับ2ตัวทำการคลายสกรู2ตัวนี้ออก เมื่อทำการถอดสกรูทั้ง2ตัวนี้ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการถอดตัวมอเตอร์ตัวนี้ออกนะครับให้สังเกตด้านบนนะครับจะมีในส่วนของตัวล็อกตัวฐานมอเตอร์กับตัวแผงคอยอยู่นะครับให้ทำการ ดึงขึ้นนะครับแล้วก็สไลด์มาด้านหน้านะครับ แล้วก็จะสามารถยกในส่วนของฐานออกมาได้ นะครับ เราสามารถที่จะมา วางไว้ด้านข้างก็ได้หรือถ้าใครไม่ถนัดนะครับสามารถที่จะถอดตัวซ็อกเก็ตมอเตอร์ออกมาได้นะครับ โดยซ็อกเก็ตมอเตอร์จะอยู่ในส่วนของตำแหน่งนี้ นะครับวิธีการถอดนะครับ ทำการถอดซ็อกเก็ตมอเตอร์ออก แล้วก็จะสามารถยกมอเตอร์พัดลมออกมาได้ นะครับ ถัดมานะครับผมจะสาธิตในส่วนของการถอดตัววาล์วอิเล็กทรอนิกส์ expansion valve นะครับก็จะใช้ในส่วนของ ตัวนี้ตำแหน่งของวาล์วอิเล็กทรอนิกส์จะอยู่ด้านใน นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นในส่วนของซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะถอดออกมาได้ จะได้นี่จะเป็นหน้าตาของวาล์ว Electronic Expansion Valve นะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถถอดในส่วนของการ์ดแฟน ฝาครอบด้านหน้า แล้วก็มอเตอร์พัดลมนะครับ แล้วก็ในส่วนของ วาล์ว Electronic Expansion Valve ได้แล้ว นะครับ